สวัสดีครับ ในเมื่อเวสต์แฮมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้3-0 ผมต้องรับผิดชอบ นี่ครับ ใบขนุน และนี่ก็ซอสครับ กินให้เด็กมาดูนี่แหละครับ โธ่เอ้ย แพ้หลายรอบอย่างนี้ก็แย่แล้วนะ ไม่ไหวแล้ว จบ ค้อนหัก จบอวสาน